ให้เราสั่งจิตรู้สึกว่าลูกค้าเนี่ย จะหลั่งไหลเข้ามาหาเราแบบ สำหรับครูนะครูขอคนเป็นล้านคนเลยในช่อง YouTube นี้หรือ TikTok เนาะแล้วก็ทั่วไปเหมือนกัน ขอช่วยเหลือผู้คนได้มากกว่าแบบเป็นร้อยๆคนน่ะนะต่อเฮ้ย100คนก็ขายดีขายหมดได้ ถ้าก็ซื้อคนละถุง2ถุงอะไรประมาณนี้ ขอให้มีผู้คนคอยช่วยเหลือแบบมากกว่า เป็นล้านๆคนครูตั้งจิตแบบนี้เลย ขอให้คนนี้คนหลั่งไหลเข้ามาคนเก่าก็ยังซื้อแล้วซื้ออีกซื้อซ้ำคนใหม่มาแล้วมาอีก หรือใครไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียสก็ขอให้จักรวาลเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยช่วยส่ง ลูกค้าเข้ามาช่วยให้ชีวิตดีขึ้น หรือมีหนทางหาเงินที่ลูกมีอิสรภาพทางด้านการเงิน แล้วก็ เงินส่วนหนึ่งอ่ะ ถ้าได้เงินก้อนใหญ่นะครูอธิษฐานเลยขอให้ได้เงินล้าน ถ้าได้เงินล้านนะ ลูกจะ เอาลูกขายของออนไลน์อยู่ตั้งเป้ากำไร200,000ถ้าได้กำไร200,000ลูกก็จะเอาเงินก้อนใหญ่เนี่ยแบ่งพิมพ์สมุดธรรมะเลย หรือถูกหวยถูกลอตเตอรี่12 ล้าน ก็ขอจะเอาเงินแบ่งไว้ทำบุญส่วนหนึ่งพิมพ์สมุดธรรมะส่วนหนึ่ง ก็ขอให้ชีวิตเนี่ยได้ตามคำอธิษฐานด้วยเถอะขอ100 ล้านแล้วขอให้ได้100 ล้าน อยากได้เงินลงทุนคอร์สออนไลน์มากกว่า 3,000 กว่าบาท ก็ขอให้ลูก มีเงินมาจากช่องทาง อาจจะเป็นโชคฟลุกหรือแบบ ได้ เก็บได้นะ เก็บได้เก็บอยู่ เอาไว้เรียนคอร์สออนไลน์กับครูลุงเพื่อจะทำให้ลูกสร้างตัวตนประสบความสำเร็จ ในการทำแบรนด์สินค้าตัวเอง ก็ขอให้มีครูบาอาจารย์นำทางให้ลูกได้มียอดธุรกิจ1 ปีได้100 ล้านครูก็เจอโค้ชแบงค์นี่แหละนะครูไปดูกับโค้ชแบงค์ในช่อง YouTube ค่ะทุกคนคะ ให้เราอธิษฐานนะ ให้เราถามใจตัวเองก่อนที่จะทำอะไร บางทีอย่าตัดสินใจทำไวเกินไปเหมือนครูเนี่ย ครูตัดสินใจทำอะไรไวเกินไป ก็เคยมีผิดพลาดเหมือนกันเนาะ มันก็ขายได้นะ แต่เราไม่รู้ว่าเฮ้ย มันจะขายดีตามเป้าหรือเปล่า ไม่ครูเข้าใจความรู้สึกของคนที่อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ เหมือนค้าขายทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะ เป็นธุรกิจของตัวเองเนี่ย เวลาตัดสินใจลองทำแล้ว บางทีมันก็ได้ตามเป้านะ บางทีมันก็ไม่ได้ตามเป้านะ จริงหรือไม่จริง แต่ทำไมเวลาทำทาน ไม่ว่าเราจะทำทานกับคนที่ถือศีล คนที่ปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติก็แล้วแต่ ถ้าเราทำด้วยใจบริสุทธิ์นี่คือผลบุญค่ะ ไม่ว่าให้อาหารหมา อาหารปลา อาหารแมว อาหารมด ให้ของกับผู้ใดก็แล้วแต่ให้อธิษฐานจิตโดยที่ไม่ต้องคาดหวังว่า คนคนนั้นจะให้อะไรเรานะ เข้าใจไหม แล้วคุณจะได้ผลบุญนั้นทันที แต่คนส่วนมากจะคาดหวังจากเจ้าตัวค่ะนะคะ ก็เลยไม่ได้อะไร เข้าใจปะ เคยเป็นคนนั้นมาก่อน ไม่อยากให้คนคาดหวังอะไรจากใครทั้งนั้น ทำดีก็ย่อมได้ดีอ่ะ